เราเคยได้ยินแต่ไม่เคยคิดว่าเราจะได้สัมภาษณ์คนที่โดนแบบนี้จริงๆนั่นก็คือโดนผีข่มขืน
มันมีความรู้สึกเหมือนอะไรมันจากข้างล่างเตียงอะค่ะ
ถ้าเรียกเขามาให้มาอยู่ตรงนี้แล้วสื่อสารกันเลยได้ไหม
ให้หนูคุยกับเขาเลย
ใช่
ได้ค่ะ
เราคุยเขาได้เลย
ได้เลยค่ะ
ถ้ามาตรงนี้เลยได้ไหม
ก็เนี่ยค่ะเขาก็มาแล้วค่ะ คือโลกหลังความตายวิญญาณหรืออะไรก็ตาม วัดความแข็งแรงไม่ได้วัดที่ร่างกายวัดที่จิต
คือหนูกลัวมันเป็นบาปก็เลยไม่กล้าเขียนใครหรือทำอะไรที่ร้ายแรงกับเขาค่ะ
คำสั้นๆละกัน
ครับ
มาทางไหนก็ไปทางนั้น ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเจ้ากรรมนายเวรอีก